We are Scout. We are Messenger of Peace. ผมนายเจตนาจิตรพันธ์ กรรมการสโมสรลูกเสือราชาธิวาส ตำแหน่งเหรัญญิก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ก่อตั้งสโมสรนี้ขึ้นมา เพราะการตั้งสโมสรนั้นแสนจะยาก และยิ่งเป็นสโมสรที่อยู่ในระเบียบ กฎเกณฑ์ต่างๆ ยิ่งยากใหญ่ เพราะลูกเสือเรามีกฎระเบียบข้อบังคับเยอะมากในปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณนะครับที่ตั้งสโมสรขึ้นมาครบ 10 ปีจนได้ และสโมสรนี้จะยืนยาวต่อไปในอนาคต ก็ด้วยพวกเราลูกเสือที่ได้มารวมตัวกัน เรามาจากต่างถิ่นต่างแดน มาช่วยกัน ต่างความคิด แต่ก็มารวมกันเป็น Unity เป็นหนึ่งได้ ก็เพราะลูกเสืออย่างเดียวนะครับ เพราะความรักพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าท่านมอบสิ่งนี้ไว้ให้เรา เป็นเชื้อไฟในการสร้างความคุณงามความดี สร้างระเบียบกฎเกณฑ์ให้เยาวชนได้สืบสานต่อไปในอนาคต ครบรอบ 10 ปีนี้ ผมขออวยพรให้สโมสรราชาธิวาสคงยั่งยืนได้สืบสานงานของพระองค์ท่าน สืบต่อไปในอนาคตตราบนานเท่านาน และมีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีองค์คุณความรู้ที่จะเข้ามาสร้างสรรค์งาน ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ขอบคุณครับ